สวัสดีครับพบกับผมแดงมาเลสืบลึกบอลสด by แดงมาเลนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มฟุตบอลหรือว่ากลุ่มทรรศนะฟุตบอลนะครับก็สามารถแอดไลน์ dmy88 เข้ามาในกลุ่มของผมได้เลยนะครับเข้ากลุ่มของผมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเข้ากลุ่มฟรีนะวันนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน1คู่นะครับเป็นทางด้านของวีบอกเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันบอกนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ยังเสียมากกว่าได้นะครับแล้วอยากเปลี่ยนมาได้มากกว่าเสียนะครับผมก็สามารถเข้ามาในกลุ่มของผมได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มวิเคราะห์คู่นี้กันก่อนนะครับเปิดมาอยู่ที่เจ้าบ้านวีบอกนะครับอยู่ที่ ครึ่งลูกนะครับน้ำอยู่ที่ 0.89 นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับ แล้วก็อัตรา1คูณ2นะครับอยู่ที่1ต่อ3นะครับก็เจ้าบ้านน้ำอยู่ที่ 1.88 ส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ 3.63 นะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์คู่นี้กันก่อนเลยนะครับเรามาดูตารางคะแนนคู่นี้กันนะครับทางด้านเจ้าบ้าน V-Box นะครับตอนนี้อยู่ที่3ของตารางคะแนนนะครับแข่งไปทั้งหมด22นะครับชนะ10เสมอ7แพ้5ยิงไปได้32ประตูเสียไป25ประตูมีแต้มอยู่ที่37แต้มส่วนทางทีมเยือนอย่างอันบอกนะครับอยู่ที่12ตารางคะแนนแข่งไปแล้ว22นัดชนะ3เสมอ6แพ้13ยิงไปได้18ประตูเสียไปถึง33ประตูเลยทีเดียวนะครับตอนนี้แต้มมีอยู่ที่15แต้มเท่านั้น เรามาดูผลงานของทั้งคู่นะครับที่เคยเจอกันมาเป็นยังไงกันบ้าง ทั้งคู่เจอกันมา10นัดหลังสุดนะครับทางเจ้าบ้านชนะ5นะครับเสมอกันไป3ครั้งส่วนทางทีมเยือนอย่างอันบอกเนี่ยชนะได้2ครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของอันบอกชนะได้2-0นะครับ เรามาดูผลงานเจ้าบ้านอย่างวีบอกกันบ้างนะครับผลงานเจ้าบ้านวีบอกนะครับ10นัดหลังสุดชนะ5เสมอ2แพ้3นะครับนัดล่าสุดเลยนะครับผมก็บุกไปแพ้ของทางด้าน โคเปนเฮเกน2-1นะครับซึ่งอัตราการทำเงินของเขานะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยทำเงินไปได้เพียงแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับ ส่วนทางทีมเยือนอย่างอันบอกนะครับ10นัดหลังสุด ชนะ2เสมอ2แพ้ถึง6ครั้งด้วยกันนัดล่าสุดนะครับผมก็แพ้คาบ้านนะครับโดนเรนเดอร์1-0มานะครับคาบ้านตัวเองเลยนะครับซึ่งอัตราการทำเงินของเขานะครับ5นัดหลังสุดก็ทำเงินไปได้2ครั้งเท่ากันนะครับ ซึ่งนะครับมองโดยรวมๆมาเนี่ยผลงานที่ผ่านมาแล้วก็การเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับจาก head to head นะครับคู่นี้เนี่ยเจอกัน5นัดหลังสุดนะครับสกอร์สูงออกมาที่3ครั้งเลยทีเดียวบวกกับฟอร์มทีมล่าสุดอย่างเจ้าบ้านวีบอกนะครับเป็นทีมที่เสียประตูเกือบทุกนัดเลยนะครับ3นัดล่าสุดเนี่ยก็เสียประตูไปถึง5ประตูด้วยกันแล้วนะครับผมส่วนทางด้านของอันบอกนะครับผมก็เสียประตูเยอะด้วยเช่นกันนะครับซึ่งผลงานนะครับผม22นัดที่ผ่านมาเนี่ยเสียประตูไปถึง33ประตูนะครับคิดว่าวันนี้นะครับคู่นี้เนี่ย มันออกหน้าออกหลังก็ได้นะครับผมแต่ผมมองว่าเนี่ยสูงอ่ะต้องมาแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเลือกกดไปที่สูงน่าจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าคู่นี้นะครับให้เลือกกดไปที่สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับผมน่าจะดูดีกว่านะครับน้ำอยู่ที่ 0.93 นะครับน่าจะทำกำไรให้ได้แน่นอนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบอล1คู่บายแดงมาเลยนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มก็สามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มของผมได้นะครับ @dmy88 เข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบอลสดบอลเต็งหรือว่าบอลสเต็ปเนี่ยเดี๋ยวผมมีมาให้ทุกวันนะครับ รับรองเข้ามาในกลุ่มของผมเนี่ยไม่เหงาแน่นอนสำหรับใครที่อยากตามก็ตามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ